บนโลกที่แสนวุ่นวายอาชญากรมากมาย ไร้ความสงบสุข ยังมีหนึ่งฮีโร่พิทักษ์คุณธรรมปราบเหล่าร้ายอยู่บนฉากหลังของสังคมที่เราไม่เคยรับรู้ เด็กหนุ่มผู้ต่อสู้เพื่อความดีงามของโลกทั้งใบด้วยตัวคนเดียว ชื่อของเขาคือ God Star
โทษทีลูก พ่อช้าไปหน่อย
ภารกิจของ God Star คือการต่อสู้เหล่ามารอภิบาลคนดีและพิทักษ์คุณธรรมให้คงอยู่คู่โลกมนุษย์
ฮะนั่นมันโจรปล้นธนาคารนี่
ใช่รู้อีก
ย่า
โอ้ยโอ้ย God Star กำลังเผชิญหน้ากับขบวนการก่อการร้ายที่มีเป้าหมายคือการยึดครองโลกขบวนการที่กำลังแพร่กระจายเชื้อแห่งความคดโกงเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของมนุษย์ พวกมันคือขบวนการ Dark Hand <laughs> ข้าจะยึดครองโลกโดยการสนับสนุนให้ทุกคนโกงโกง และโกงเพราะการโกงคือจุดเริ่มต้นของความชั่วร้ายเมื่อทุกคนขาดสติยั้งคิดเริ่มทำการทุจริตความศรัทธาในความดีและศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็จะถูกทำลาย อำนาจมืดในจิตใจมนุษย์ก็จะเติบโตและทรงพลังความดีงามบนโลกก็จะหมดสิ้นไปและเมื่อนั้นโลกก็จะอ่อนแอและข้าก็จะเข้าครอบครองได้โดยง่ายดายสบายมือ <laughs> พยายามข้าพยายามชั่วข้า
เออลูก นี่ใกล้สอบยังเนี่ย
ได้แล้วครับพ่อ
งั้นก็เริ่มตั้งใจอ่านหนังสือเรียนหนังสือมากๆนะลูก เวลาสอบเนี่ยอย่าไปคิดลอกเพื่อนอย่าไปคิดโกง รู้ไหมพ่อไม่ชอบ
ครับพ่อ
<laughs> เอาสิคิดว่าแกจะเอาชนะข้าได้ฮะ God Star ดาร์คแฮนส่งลูกสมุนไปต่อสู้กับ God Star คนแล้วคนเล่าอยู่ไหน God Star โอ้ยไม่น่าไปถามถึงมันเลยคนแล้วคนเล่า ย้อยอีกแล้ว คนแล้วคนเล่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะ God Star ได้ แต่ที่ God Star ยังไม่รู้ก็คือดาร์คแฮนด์ได้พยายามแทรกซึมแผ่ขยายอำนาจมืดไปทั่วโลกอย่างช้าๆ
เรียกร้องไปยังรัฐบาลว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาการทุจริตได้อย่างไรทำอย่างไรที่จะเอาผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตงบประมาณแผ่นดินมาลงโทษตามกฎหมายอย่างจริงจัง
เออ โกงกันเข้าไป ไอ้พวกเนี้ย บ้านเมืองแย่ก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ สูบเลือดสูบเนื้อจากชาวบ้าน ลูก จำไว้นะ โตขึ้นเนี่ยอยู่ห่างๆไอ้พวกนี้มันเลย อย่าไปเข้าใกล้มันอยู่ให้ห่างๆวงจรอุบาทพวกนี้ไว้ โกงบ้านโกงเมือง อย่างนี้บ้านเมืองไม่เจริญหรอก
God Star
ข้าไม่มีทางยอมแพ้แกหรอกดาร์คแฮนด์ความชั่วร้ายจะต้องโดนปราบปรามให้สิ้นซาก
ยากเขาบอกว่ายาก
พ่อไฟแดง
เอ้ยไม่เป็นไรนิดหน่อยลูกเดี๋ยวไปไม่ทัน
เฮ้ยไม่หมดสักทีนี่ต้องจัดการอีกกี่คนกันนะ ฮะ ฮะ เฮ้ยดาร์คแฮนด์
แม่นแล้ว เห็นแล้วน่าสมเพชเวทนาอนาถาเหลือเกินฮีโร่ผู้กำจัดความชั่วร้ายเสียใจด้วยนะที่ภารกิจของแกมันคงเปล่าประโยชน์เพราะข้าได้ปล่อยเชื้อให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปจนทั่วแล้วแกคนเดียวจะทำอะไรได้ <laughs> ให้มันน่าเกลียดเข้าไว้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนแกก็กวาดล้างคนชั่วให้หมดไปจากโลกนี้ไม่ได้หรอก God Star ไม่มีทางจัดการมัน เราจะปลูกฝังเชื้อแห่งความชั่วเข้าไปในสายเลือดของมนุษย์ทีละคนทีละคนและทีละคนโดยไม่รู้ตัว
ไม่
แน่แน
ไม่มี่ทาง ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์เด็ดขาด
มีทางป้องกันหรือเปล่า
มีอะไรเหรอครับพ่อ
ตำรวจนะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ข้าจะต่อสู้อย่างเต็มที่จะไม่มีวันยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้หรอก
<laughs> ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะฝังเชื้อร้ายนี้เข้าไปในตัวแกด้วยไอ้สมุนจัดเต็ม จัดไปอย่าให้เสีย
ไม่นะอย่า อย่า
เออเมื่อกี้คุณขับรถฝ่าไฟแดงนะครับ
พอดีผมจะรีบไปส่งลูกชายครับมันสายแล้ว
เอ่อขับรถฝ่าไฟแดงเนี่ยอันตรายนะครับยิ่งแยกเนี้ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ผมขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ
ศักดิ์ศรีของมนุษย์จะถูกทำลายลงทีละน้อยและจะถูกแทนที่ด้วยความเห็นแก่ตัว และเมื่อนั้นข้าจะครองโลก
ไม่ ไม่มีทางใครยอมให้แกทำอย่างนั้นไม่ได้
และ
ผมขอดูใบอนุญาตหน่อยครับ
คือ ผมรีบจริงๆครับ
อย่าไม่นะอย่า
คุณก็แค่ รับใบสั่ง แล้วไปเสียค่าปรับที่โรงพัก แล้วก็ตัดแต้ม
คุณตำรวจครับช่วยปรับที่นี่เลยได้ไหมครับ นึกว่าช่วยกันนะครับ
ถือว่าผมช่วยแล้วกันนะเห็นใจนะครับว่ารีบอยู่ ขับรถดีล่ะ
นะครับ
<laughs> แกแพ้แล้ว God Star
ไม่เป็นไปไม่ได้อะ
แกดูให้ดีสิว่าโลกใบนี้อยู่ในกำมือของใคร แกแพ้แล้ว <laughs> ข้านี่แหละที่จะครองโลกไม่เชื่อคอยดู
ทำไมทำไมแกถึงทำแบบนี้
<laughs> ลาก่อน God Star เราคงจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะนะ
ทำไมเหรอลูก
พ่อทำผิดหรือเปล่าครับ
โอ้ย เราซื้อความสะดวกลูก มันเสียเวลา
พ่อโกงเขาหรือเปล่าครับ
มันเรื่องธรรมดาลูกอันเนี้ย เรื่องเนี้ยเล็กๆน้อยๆใครๆเขาก็ทำกัน
พ่อจะครองโลกเหรอครับ
ให้เสียงการ์ตูนโดยพันธมิตร
เขามา จากท้องฟ้า เขามาจากดวงดาว เขา มา ช่วยพวกเรา เขามีฉายา God Star God Star ปกป้องพิทักษ์คนดี God Star God Star ไล่ล่าปิดบัญชีคนขี้โกง